ช่วงนี้ครับอากาศเย็นนะครับหลายคนก็จะเดินทางไปเที่ยวครับทั้งอีสานทั้งภาคเหนือถ้าเกิดว่าเป็นคนกรุงเทพบางทีอาจจะเลือกไปสถานที่ที่ไม่ไกลกรุงเทพมากนักนะฮะอย่างที่วังน้ำเขียวครับจังหวัดนครราชสีมานะครับตอนนี้เขาก็มีงานครับชื่อว่าฟลอร่าพาร์ควังน้ำเขียวนะครับตอนนี้เขาจัดเป็นสวนดอกไม้ครับปลูกเอาไว้นะครับเป็นไม้เมืองหนาวกว่า สี่ แสนต้นนะครับก็อยู่ในพื้นที่ เจ็ดสิบ กว่าไร่ครับโดยอุณหภูมิเช้าวันนี้ที่วังน้ำเขียวครับอยู่ที่ สิบหก องศา แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาสัมผัสอากาศที่เย็นของวังน้ำเขียวด้วยที่นี่เขาบอกว่าโอโซนอันดับหนึ่งของโลกนะฮะใครลองไป สัมผัสดูก็ได้ฮะที่นี่อากาศดีจริงๆนะครับ บางส่วนก็ไปเที่ยวงานดอกไม้ครับฟลอร่าพาร์คนะครับอยู่ในศูนย์เรียนรู้ฟ้าประทานตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวครับก็เป็นการปลูกไม้เมืองหนาวครับดอกไม้สวยงามหลากหลายพันธุ์นะครับเอามาปลูกเอาไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถไปถ่ายรูปกันได้เขาบอกว่าไฮไลท์สำคัญฮะอยู่ที่เขาวงกตดอกไม้เมืองหนาวมีดอกไม้เมืองหนาวปลูกเอาไว้ประมาณ สองแสน ต้น
ครับ
ใช้เทคนิคการจัดสวนแบบจิตรกรรมธรรมชาติครับทำให้มันมีความซับซ้อนของดอกไม้หลากหลายสีสันนะครับมีความงดงามมีหอคอยสูงสี่ชั้นครับให้นักเที่ยวเนี่ยสามารถไปเก็บภาพจากมุมสูงเอาไว้ได้ทั้งวันฮะแล้วโอโซนที่นี่ก็ดีด้วยนะครับอากาศทั้งวันเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีใครที่อยากจะไปครับสามารถเข้าชมงานได้นะฮะตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีหน้าเลยครับไปได้ยาวๆนะฮะหลายเดือนเลยครับยังมีเวลานะครับสำหรับใครที่หาที่พักผ่อนใกล้ๆกรุงเทพขับรถไม่ไกล
อ่ะสวยดีนะครับ จะขับรถไปหรือบางคนอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์ขี่บิ๊กไบค์ไปเป็นกลุ่มก็เท่ดีถ่ายรูปมาฝากผมกับคุณนัทด้วยนะครับ